สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ToNCe Channel ครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ช่วยกด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผม ข่าวแรกในวันนี้เรามาเริ่มที่ข่าวของโคดี้กักโปก่อนนะครับ ที่ในที่สุดโคดี้กักโปก็ได้ย้ายทีมแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็นโคดี้กักโปได้ย้ายทีมไปสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับโดยรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้อัปเดตสั้นๆว่าสัญญาของกักโปที่จะเซ็นกับลิเวอร์พูลนะครับจะได้สัญญา ห้า ปีครึ่งเลยนะครับ เป็นสัญญาแบบเดียวกันกับดาร์วินนูเยสนะครับโดยการตรวจร่างกายและการเซ็นสัญญาจะมีขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับและค่าตัวเบื้องต้นของโคดี้กักโปนะจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์และจะมี add-on เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับตามผลงานของโคดี้กักโปนะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แล้วก็แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องเสียใจนะครับ เดี๋ยวทางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีตัวเลือกอันดับต่อไปนะครับผม ต่อมาเรามาดูการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบห้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้นะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์โดยเป็นทางฝั่งแมนยูนะครับสามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์โดยที่ได้ประตูจากมาคัสแรชฟอร์ด อองโตนี่มาร์ซิยาล แล้วก็ปิดท้ายด้วยเฟร็ดนะครับที่เป็นตัวสำรอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเกมนี้กันนะครับโดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในแผนถนัดนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเกอานะครับ แต่จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆครับก็คือราฟาเอลวารานนะครับจะยืนเซนเตอร์คู่กับลุค ชอว์นะครับ โดยที่คาดการณ์ว่าจะเป็นแม็กควายและก็ลินเดเลิฟทั้งสองคนไม่ได้ลงเลยนะครับ จะเป็นราฟาเอลวารานยืนคู่กับลุค ชอว์ที่เล่นแบ็กซ้ายนะ แต่วันนี้มาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นอารอนฟันบิสซาก้านะครับ แบ็กซ้ายเป็นไทเรลมาลาเซียนะครับผมกองกลางตัวรับสองคนจะเป็นคาเซมิโร่ยืนคู่กับคริสเตียนอีริกเซนนะครับ กองกลางตัวรุกก็เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่เป็นกัปตันทีมในนัดนี้ ส่วนปีกซ้ายเป็นมาคัสแรชฟอร์ด ปีกขวาเป็นอันโทนี่นะครับผม กองหน้าจะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาล ตัวสำรองในวันนี้ก็จะมีทอมฮีตันที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับ แล้วก็จะมีเบนเน็ตนะครับที่เป็นนักเตะดาวรุ่ง มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ แบรนดอนวิลเลียม เฟรด ดอนนี่ฟันเดอร์เบก ซีดานอิกบาล แอนโทนีอิลังกา แล้วก็อเลฮันโดกานาโช สภาพสนามในวันนี้ก็มีฝนตกพอสมควรนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และเริ่มเกมมาได้เพียง ห้า นาทีนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสได้ลุ้นประตูก่อนนะครับ จากลูกเปิดทางกราบขวาของอารอนฟันบิซาก้านะเปิดมาให้มาคัสแรชฟอร์ดจับบอลลงนะครับ แล้วก็ยิงไปเต็มๆแรงเลยนะครับ แต่มันติดบล็อกของผู้เล่นของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แล้วบอลก็กระชอกมาเข้าทางไทเรลมาเลเซียอีกครั้งนะครับ ไทโรมาเซียยิงก็ไปติดบล็อกแล้วก็ออกหลังไปนะครับก็เป็นนาทีที่ห้านะแมนยูก็ได้ลุ้นก่อนเลยนะครับและต่อมาในนาทีที่สิบเก้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลูกเตะมุมนะครับทางฝั่งขวาและเป็นคริสเตียนอีริกเซนนะครับทำหน้าที่เตะมุมลูกนี้แล้วคริสเตียนอีริกเซนก็เปิดเลียดเข้ามาให้มาคัสแรชฟอร์ดที่ตรงกลางประตูนะวิ่งเข้ามายิงเต็มๆเลยนะครับแล้วก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากประตูของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็เป็นประตูที่ห้าของแรชฟอร์ดในฤดูกาลนี้แล้วครับในพรีเมียร์ลีกนะครับผมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำตอนนี้ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้โอกาสบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ครองเกมได้ตลอดนะครับจนถึงในนาทีที่ยี่สิบสองนะครับ ก็เป็นทางฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับรับบอลลูกสวนกลับแล้วก็เปิดบอลยาวให้มาคัสแรชฟอร์ดทางกลับซ้ายนะครับ แล้วเป็นมาคัสแรชฟอร์ดเลี้ยงจี้มาแล้วก็หลบผู้เล่นของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็จ่ายเข้ากลางให้อองโตนี่มาร์ซิยาวยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะและดูเหมือนว่าบอลจะไปติดมือของเวนเฮนเนซี่นะครับผู้รักษาประตูของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ว่าเวนเฮนเนซี่ก็ปัดบอลไม่พ้นกรอบประตูนะครับแล้วทำให้บอลเข้ากรอบไปแล้วก็เป็นประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์เลยนะครับในตอนนี้หลังจากได้ประตูนำสองประตูต่อศูนย์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องนะครับครองเกมได้ต่อเนื่องเลยแล้วก็มีโอกาสเรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีนะครับที่ได้โอกาสยิงนอกกรอบปั่นโค้งๆนะครับแต่ก็บอลก็หลุดออกนอกกรอบไปนะครับก็มีโอกาสอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนกระทั่งในนาทีที่สี่สิบสองนะครับเป็นความผิดพลาดของกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปล่อยให้นักเตะของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับได้โอกาสโหม่งแล้วก็บอลเข้ากรอบไปนะแต่ว่ามี วี เอ อาร์ นะครับได้ช่วยไว้ก็คือเป็นจังหวะที่นักเตะของ Nottingham Forest นะครับโหม่งบอลไปโดนเท้าของผู้เล่นอีกคนหนึ่งก็คือวิลลี่โบลี่นะครับมันก็เหมือนว่าวิลลี่โบลี่จะล้ำหน้าอยู่นะในตอนนี้ วี เอ อาร์ ก็เลยเช็คให้เป็นลูกล้ำหน้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้รอดโอกาสที่จะเสียประตูตีไข่แตกไปนะครับจบครึ่งแรกนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังนำ Nottingham Forest อยู่สองประตูต่อศูนย์ หลังจากเริ่มครึ่งหลังนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นฝ่ายครองเกมบุกได้อย่างต่อเนื่องนะครับจนในนาทีที่ห้าสิบห้านะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสจ่ายบอลให้แอนโทนีนะครับยิงจะจ่อหน้าโกนะครับแต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูเวนเฮนเนซี่นะครับรับลูกยิงของแอนโทนีได้นะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังนำอยู่แค่สองประตูต่อศูนย์นะครับในตอนนี้และในจังหวะต่อมาในนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับก็เป็นมักซิยาวนะครับได้ยิงจ่อๆด้วยซ้ายนะแต่ก็ยังเป็นเวนเฮนเนซี่นะครับที่สกัดบอลไว้ได้นะครับผม นาทีที่หกสิบหกก็เป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับได้โอกาสยิงเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเป็นเวนเฮนเนซี่เหมือนเดิมนะครับที่ยังรับลูกบอลของมาคัสแรชฟอร์ดไว้ได้นะครับหลังจากนั้นแมนยูก็เริ่มพักตัวผู้เล่นแล้วนะครับได้ให้โอกาสนักเตะตัวสำรองลงมาสัมผัสสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกอเลฮันโดกานาโชเฟสแฮร์รี่แม็กควายหรือแม้กระทั่งแอนโทนีอีลังกานะครับผม จนกระทั่งในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ แมนยูก็ได้โอกาสสวนกลับนะครับจากลูกคาเซมิโร่ไปตัดบอลกลางสนามนะครับแล้วก็จ่ายทะลุช่องมาให้เฟสตัวสำรองนะครับยิงด้วยซ้ายเข้าเสียบเสาสองไปเลยนะครับแล้วก็เป็นลูกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำสามประตูต่อศูนย์นะครับผม และก็เป็นประตูจากตัวสำรองอย่างเฟสนะครับ กองกลางทีมชาติบราซิลนะครับลูกนี้เป็นบราซิล connection นะครับ โดยที่คนจ่ายก็เป็นคาเซมิโร่จากบราซิลเหมือนกันนะครับหลังจากขึ้นนำ สามศูนย์ แมนยูก็เริ่มผ่อนเกมแล้วนะครับเพราะว่าเหลืออีกเพียงแค่สี่นาทีนะและแมนยูก็สามารถครองสกอร์นี้ไว้ได้นะและจบเกมแมนยูก็เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในเกมวันนี้ก็มีช็อตเล็กๆน้อยๆที่น่าประทับใจนะครับของแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเจสซี่ลินการ์ดนะซึ่งในช่วงที่เจสซี่ลินการ์ดได้รับบาดเจ็บแล้วก็เปลี่ยนตัวออกนะครับผมในระหว่างที่เขาเดินออกจากสนามนะก็แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ปรบมือให้กำลังใจนะครับให้เจสซี่ลินการ์ดนะครับนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและก็มีอีกคนหนึ่งที่ได้รับคำชมมากมายเลยนะครับในเกมนี้นอกเหนือจากคนที่ยิงประตูทั้งสามคนนะไม่ว่าจะเป็นเฟสมาคัสแรชฟอร์ดหรือว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับนั่นก็คือคาเซมิโร่นะครับคาเซมิโร่ในเกมนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากเลยนะครับในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเกมของคู่แข่งหรือว่าจะเป็นการวางบอลจากแถวสองนะครับคาเซมิโร่ก็ทำได้ดีหมดเลยนะครับในเกมนี้โดยที่สถิติของคาเซมิโร่ในนัดนี้นะเขาสามารถชนะการดวลกับคู่ต่อสู้ถึงห้าครั้งเลยนะครับแล้วก็ชนะการดวลลูกกลางอากาศหนึ่งครั้งนะครับและยังมีอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับคาเซมิโร่ในนัดนี้นะครับ ส่วนรางวัล Man of the Match ในนัดนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากคาเซมิโร่ของเรานะครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมนี้เลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคาเซมิโร่ด้วยนะครับและนี่ก็คือข่าวสั้นแมนยูในวันนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ